ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้าและรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ สี่ เจาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง เน้น หนึ่งสาม หนึ่งหก เจาะ สี่สอง สี่สาม เน้น สี่ศูนย์ และ สี่หก ชุด สาม ตัว สอง หนึ่ง สี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ